สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ หุ้นไทยก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ หุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยบ่าย อ่ะมาชมกันเลยดีกว่าเนาะชมกันเลย อ่าครับมองเห็นนะ เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปดนะ เจ็ดกับแปดเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ดอันนี้เน้นนะครับสีแดงตัวเน้นนะเจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แปด เจ็ดแปดแปดเจ็ดแล้วครับเจ็ดเจ็ดนะครับแบบนี้นะ ชนชอบค่อยนำไปใช้นะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลื่นหลง เพื่อความบันเทิงไปนะครับ ทันอยู่เนาะครับ โอเคนะครับ ชุดวินก็ศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับชอบเจ็ดก็เจ็ดมาใส่ชอบแปดก็แปดมาใส่นะ ตามนี้เลยนะครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้ไม่ชนไม่ชอบ ก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับพบกันใหม่รอบเย็นนะครับตามนี้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ